สบายดี
สบายดี
สบายดีพี่พี่ เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับน้องลี่ มื้อนี้นะทุกคนก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ เจ็บหัวเนาะ <laughs> เพราะว่าได้ไปซื้อเครื่องเนาะทุกคนเนาะไปซื้อเครื่องแล้วแบบ เห็นรายจ่ายที่ซื้อไปนะแล้วมันเจ็บหัวนะทุกคน เดี๋ยวมันมื้อนี้เนาะน้องลี่จะพาพี่พี่ เอฟ ซี มาเบิ่ง อ่าเครื่องใช้ชีวิตประจำวันของเหือนน้องลี่เนาะอ่านก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าน้องลี่บ่เป็นคนบ่มักที่แบบซื้อเครื่องใช้แบบมายิกมาย่อยเนาะแบบอ่าแฟบหมดแล้วไปซื้อแฟบสบู่หมดแล้วไปซื้อสบู่สินะน้องลี่บ่ค่อยเอ็ดแนวนั้นคือแบบเดือนหนึ่งน้องลี่สิซื้อแบบนี้มาเทื่อหนึ่งเนาะก็คือซื้อมาแบบนี้กะ ลาวๆที่น้องลี่คิดไล่มากะกุ้มเดือนหนึ่งเนาะถ้าถ้าเดือนใดมืดก้อนค่ะอด <laughs> ถ้าแบบเครื่องกินเครื่องอันนั้นยังบ่รวมได้แบบ แม็กกอกแม็กกี้เครื่องใช้ชีวิตประจำวันนะยังไม่ได้รวมอันนี้เป็นคือเครื่องใช้แบบ ประจำ อ่าประจำ สิว่าจังได๋ประจำวันเนาะ นี่ก็เป็นพวกแฟบสบู่อันนี้นี่แหละเนาะ นี่แล้วน้องลี่ก็สิมาไล่ให้เบิ่งเลยว่ามืดไปเท่าใดสินค้าแบบที่น้องลี่ซื้อมานี่ก็คือเป็นสินค้าไทย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นสินค้าไทยนะคะทุกคน อันนี้ก็คือยาสระผมเนาะ
ห้าสิบ
ยาสระผม
ห้าสิบห้า
อันนี้เป็นยาสระผมยัง อันนี้ แพนทีน นะคะทุกคนยาสระผมแพนทีน
ห้าสิบห้าพัน
อัน ห้าสิบห้าพันกีบ
ที่เราถือเส
ห้าสิบห้าพันกีบกะ แต่จอในหนึ่งน้องป่านห้าสิบห้าพันกีบกะ ร้อย หนึ่งร้อยกับสิบบาท เนาะทุกคนเนาะ หนึ่งร้อยกับสิบบาท เนาะ อันน้องลี่สิขอไล่แต่กีบเป็นกีบเอาเด้อทุกคนเพราะว่ากลัวไล่เลขผิดเดี๋ยวน้องลี่ซีรวมให้เลยบาทเดียวเนาะหลังจากที่น้องลี่อันไล่อันนี้หมดเนาะ อันนี้ก็คือน้องลี่ดมมึงแล้วน้องลี่มักกินมัน
ค่ะ
กินมันหอม
อืม
หอมเนาะ อันนี้ก็เอาไว้เอาไว้ห้องน้ำคืออันซื้อมาไว้ให้พ่อกับแม่เนาะ
หอมหอม สลี่แด้
สะ เออแล้วกันน้องลี่นำ บางเทื่อที่แบบเมื่อยๆมีความคิดหลายๆกะน้องลี่ก็ไปสะอยู่ฮานเนาะเพราะว่าให้เจ้านวดให้สิบพันกีบ กับประมาณ ยี่สิบ สี่สิบบาทนี่เด้ทุกคนเนาะค่าสระผมอยู่ทางฝั่งลาวนี้อันที่หนึ่งเนาะ
ต่อไปอันที่สอง
อันที่สองเซนโซได เนาะทุกคนยาสีฟันเซนโซไดนี่
สามสิบสอง
สามสิบสองพันกีบเนาะ อ่าสามสิบสองพันกีบแกะเบิ่งก่อนตัวนี้บ่เคยใส่จ้าเถื่อสลายใส่แต่คอเกต นี่
ว้าว
เบิ่ง
ไปดมกันนะ
อืม หอมดี
เฮ้ยหอมหอม
นี่
ขวดที่สอง
ผู้ใดเคยใส่แด่ คักบ่น้องลีใส่แต่คอเกตแต่ว่าตัวนี้เห็นเพิ่นโฆษณาอยู่โทรทัศน์เซนโซไดเซนโซไดแล้วเลยว่าซื้อมาใส่
อุ้ยอันนี้
อันนี้เจ็ดพันกีบเนาะอันฟองอาบน้ำ อันเวลาถูอันนี้น้องลีมักถูแบบถูสบู่ซื่อๆหันบ่ค่อยคักนะแบบอัน อันอันนี้เฮาบ่ออกนะทุกคนสิ่งสกปรกอยู่ในร่างกายเฮาบ่ค่อยออกถ้าใช้อันนี้ถูๆแล้วก็ถือว่าโอเคเนาะอันนี้ เจ็ดพัน กีบ
เจ็ดพันเอ้ย
อ้าว เมื่อกี้นี่ห้าสิบห้าเนาะบวกอันสามสิบสองแม่นบ่ปาน
แม่น
บวกเจ็ดเนาะ อันนี้เอาไว้
<laughs>
ต่อมาอันนี้เป็น
เมื่อกี้เรากิน น้ำมัน
โลชั่นทาผิวอันนี้เป็นของน้องลี่เอง
มันทาผิว แกะไม่ใช่แกะเอง
อันนี้เป็นแบรนด์ แบรนด์ของคนลาวเนาะ
เออ
เป็นแบรนด์ของคนลาวแต่ว่าเบิ่งเพิ่นผลิตอยู่ไทยว่ะ
อันนี้ สิบแปดพัน
อันนี้ บ่แน่ใจว่าเพิ่นผลิตอยู่ไสแต่ว่าเป็นแบรนด์ของคนลาว
เด
บวกอันตัวนี้แม่นแสนแปดสิบพันแพงเด้อทุกคนแต่ว่าน้องลี่เป็นคนขาวเนาะล่ะมันสิมีจุดอันดำๆอยู่ตามแขนถ้าใส่ตัวนี้แล้วมันอันดีนะเนาะแล้วน้องลี่ก็เลยว่าซื้อมาใส่แม่น
นี่วะจุดดำๆ
อันที่อันต่อไปเนาะทุกคนเนาะก็คือวาสลีนอาบน้ำนะคะ
จักพัน
วาสลีนอาบน้ำ
สองแปด
ตัวนี้สาวแปดพันทุกคน สาวแปดพันก็ถือว่าถูกไรเนาะ อันนี้น่าจะเป็นสินค้าแต่ก้อนเนาะที่เพิ่นอันซื้อมาตั้งแต่เลทยังบ่ขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้ฮั่นแม่นอัน สามสิบสี่สิบปลายละเนาะตัวนี้แม่นกะหอมเด้อทุกคนเด้อหอม
เอ
อืม
อหอม
อันนี้น่ะผู้ใดยังบ่ทันเคยใช้ไปลองนะคะทุกคนไปตามมาเลยน้องลี่ใช้แต่อันนี้เลยเนาะอันนี้ก็เป็นแบรนด์ของคนไทยนะคะนี่บ่แน่ใจเป็นแบรนด์ของคนไทยบ่แต่ว่าเป็นอันหนังสือไทยเนาะ ต่อมาก็คือกันแดด
กันแดด
กันแดดลาซิ
กี่บาท
ลาซิของน้องลี่เอง
แปดสิบพัน
แปดสิบพันเนาะตัวนี้ ต่อมาก็คืออันนี้
อันเนี้ย
อันนี้ก็คือของไซส์ของผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นีเวียนะคะ อันนี้สามสิบพัน สามสิบพันเนาะ และนี่
อันนี้ก็คือ
แฟบ แฟบโอโมพัส นะคะทุกคนอันนี้ฮันแม่นอัน ก็เป็นแฟบ ของไทยนั่นแหละแต่ว่าน้องลี่น้องลี่อันมักไซให้แม่นสามแจ๋วเนาะแต่ว่าช่วงนี้มันแพงแพงทุกคน อันเจ็ดสิบแปดสิบพันพูนะน้องลี่บกล้าไซก็เลยว่าไซตัวนี้ตัวนั้นหันแบบดีเสื้อเปื้อนหน่อยนึงก็ออกแบบเปื้อนหลายก็ออกสินะ แล้วน้องลี่ก็เลยว่าอันมักตัวนี้สินะเนาะนี่ ตัวนี้จักราคาเท่าไหร่ บ่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่แล้วตัวนี้ น่าจะแปดสิบพัน นะทุกคนเนาะ บ่ฮอด น่าจะประมาณเจ็ดสิบ เนาะทุกคนเนาะเจ็ดสิบพันนี่แหละเนาะตัวนี้เนาะเจ็ดสิบพันกีบ และก็อันสุดท้ายที่ซื้อมาก็คือ
อันนี้ยาปรับผ้านุ่ม
นี่น้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะทุกคนเนาะ
อันนี้อ่านว่าไงเนี่ย
คอมฟอร์ตเนาะนี่น้องบอลน้องบอลก็มาถ่ายคลิปนำเนาะ
คอมฟอร์ต
นี่
บอลไปลิ้นน้ำมันไหมบอล ลูกถ่ายคลิปอยู่น่ะ
เอาเอา ผู้อยากลินก็อยากลินนำไอ้นี่อยากถ่ายคลิปไอ้น้องอยากให้ไปลินน้ำวันนี้ ไปลินน้ำน้องสไปบาลานะ บอลไปลินน้ำน้องสไปมามันอยู่กับมาถ่ายคลิปมาสนะพี่มา ให้อยากถ่ายคลิปนำ ให้อยากถ่ายคลิปนำทุกคนน้องพาดอันอยากให้เป็นลิ้นแบบนี้ น้องอยากให้เป็นลิ้นน้องดึงไปบ่ได้ถ่ายคลิปละให้มิดซะมิดซะมิดก่อน สบายดี เอฟ ซี ก่อน สบายดีคันอยากถ่าย สบายดี เอฟ ซี เด้ ไว้ สบายดี เอฟ ซี เด้ <laughs> ก็คือเฮือนน้องลี่เป็นเฮือนที่แบบมีหลานหลายเนาะทุกคนเนาะ อันลูกอายสองคนลูกเอื้อยเอื้อยมีสองคนกามีคนอันมีผู้ละสองคนเนาะ อ่าแม่น้องปานนี่มีลูกสองคนอายมีลูกสองคนแม่น้องบอลมีลูกสองคน รวมกันก็เลยว่าเป็นหกคนเนาะทุกคนเนาะมาแบบมาอยู่รวมกันแล้วก็เลยว่าขี้ดื้อหน่อยนึงหั้นนะเนาะถ่ายคลิปบางเทื่อก็แบบ อัน มีเสียงฮ้องเสียงไห้เสียงแขกเสียงไห้กันได้ก็มีเนาะเพราะว่า แบบแนวนี้แหละสภาพครอบครัวของน้องลี่แบบถ้าสิให้ไปแบบไปลิ้นไปเลาะถ่ายคลิปเลยฮั่น บ่ได้เพราะว่าต้องได้เบิ่ง หลานเบิ่งอันนั้นช่วยเอื้อยช่วยแม่เนาะทุกคนเนาะ อ่ะมาต่อมา รายการที่สามเป็นรายการสุดท้ายของเราก็คือคอมฟอร์ตเนาะทุกคนเนาะคอมฟอร์ตตัวนี้
คอมฟอร์ต
หรือว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะทุกคนเอออ่าอยู่ลองสารเอิญเนาะอันนี้ถ้าเป็นอัน สองเนาะจะจะถึกอยู่สองหนึ่งหนึ่งพันกีบเนาะทุกคนเนาะหนึ่งพันกีบแต่ว่าอันนี้ท่านสาวพันกีบ นี่
ซาว
ถึกอยู่รวมทั้งหมดที่น้องลี่ซื้อมื้อนี้ถึกอยู่ห้าแสนกับ สองพัน กีบแต่ว่าอันทางห้านเพิ่นเอานำน้องลี่แต่ห้าแสนเนาะห้าแสนคูณ
คูณ
อ่ะหารห้าศูนย์ศูนย์
หาหารคูณหาร
บ่แม่น คูณห้าศูนย์ศูนย์ อัน ถึกอยู่ หนึ่งพัน บาทเด้อทุกคนเด้อเนาะห้าแสนกีบ ห้าแสนกีบถึกอยู่ หนึ่งพัน บาทเนาะนี่
เสือ
นี่ น้องลี่ซื้อเครื่องมือนี้ แม่น หนึ่งพัน บาทเนาะทุกคนเนาะหมด หนึ่งพัน บาทแล้วก็ซื้อข้าวอีก บวกซื้อข้าวอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เนาะทุกคนเนาะสำหรับมื้อนี้ก็เลยว่าหมดไป สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเนาะทุกคนเนาะอู
โอ้แพงแล้ววะ
้ มาไล่เป็นเงินกีบได้ปะนี่
เอ๊ะ
อันมาไล่เป็นเงินกีบถึกอยู่หนึ่งล้านกับหกสิบพันกีบทุกคน ป๊า อันนี้แม่นเฉพาะแบบ ซื้อเครื่องเนาะทุกคนเนาะยังดีที่แบบเดือนนึงยังได้ซื้อเทือนทอนี้ เนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าแบบประหยัดสุดๆเลยได้นี่นะ เนาะ ก็ยังมืดเท่านี้แบบทุกคนมีความคิดเห็นจึงใดเนาะเครื่องอยู่ทางชนบทลาวแบบนี้ทุกคนเอิ้นว่าแพงบ่สำหรับน้องลี่นี่แบบว่า แพงทบอันเท่าโตเลยตั้งแต่ก่อนเนาะทุกคนเนาะ
ไอ้แม่น
ป้า
ศูนย์พันเหรอนะ อันนี้จากมัน
อันนี้
อันเซ็ตชิแล
สามสิบพันแมน
อันเซ็ตชิแล
เอาใส่ขี้แล
ฮู้เซย
แม่หนูลูกบอกนะ ก็คือ
บ่ลูกลูกเคยเห็นพ่อใส่ขี้แห่
เคยเห็นพ่อใส่แด้
หืม
นี่ ยามแรงกา เอาควายมา นี่ไอ้ผู้น้องให้อายไปลิ้นนะเมื่อกี้นี่จูงควายละตีละ <laughs> ให้ให้อย่างบอล ให้ให้อย่าง น้องวะ
ไม่ใช่คลิป
อยากถ่ายคลิป เอาสบายดี เอฟ ซี แดสนะ
สบายดี
สบายดีดีดี
สบายดี
แนะนำตัวแด้ เอออี อันนี้เป็นน้องบอลลี่เนาะเป็นหลานของน้องลี่เองอันนี้ก็คือน้องปานดาวนะคะ อืม
สบายดีเสือน้องปลาลาว
เดี๋ยวจะเก็บใส่ถุงเอาไปไว้ห้องน้ำเนาะทุกคนเนาะ
ไอ้
เอาเก็บมา ถุงน้อยๆนี่บ่คิดว่าซีแบบ อ่าเมื่อหลายปะนี้ แต่ว่าอันนี้น้องลี่มองแบบบ่แม่นบ่แม่นน้องลี่บ่ได้มองว่าเป็นการฟุ่มเฟือยเพราะว่าน้องลี่บ่ได้เอาเงินแบบไปลิ้นไปกินผู้เดียวเนาะอันนี้ก็คือเอามาเอามาซื้อแบบมาใช้ภายในครอบครัวใช้ได้หมดทุกครอบครัวถ้าถามว่าน้องลี่ไปลิ้นบ่ก็ไปไปแต่ก็คือถ่ายคลิปให้ พี พี เอฟ ซี เบิ่งนำอะไรเนาะก็ถือว่าแบบไปก็แบบบ่ได้บ่ได้ว่าสิไปลิ้นแท้ๆนะเนาะก็พอแบบไปผ่อนคลายเฮ็ดคลิปมาหลายสินะเนาะก็เฮ็ดคลิปให้ พี พี เอฟ ซี เบิ่งมาหลายเนาะแล้วมื้อนี้ก็เลยว่าเออจัดไปโอ้หรือว่ามื้อนี้สิออกเลขสามหกห้า
เดี๋ยวสามหกห้านี่
อยู่นี่ก็สามหกห้าอีกทุกคนโอ้ยเบียวเมืองป่าอยากออกเมียดูสิดูลานสั้นไปไปอาบน้ำพี่นุ่งเครื่องไป
สับสนมากเลย
อยู่นี่ก็สามหกสามหกห้า
นี่ทุกคนผู้ใดผู้ใดดูคลิปนี้ไปซื้อเลขนี้เลยสามหกห้าเนาะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ที่ขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคน
เป็นเลขกันเหรอ เป็นเลข
อันผู้ใดที่มาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆเนาะกะทุกคนมีความคิดเห็นจังใดคิดว่ามันถูกหรือว่ามันแพงก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยเพราะว่าอันนี้เป็นสินค้าไทยอยู่ไทยกะน่าจะอันราคาถูกก้อนเนาะอันนี้เป็นสินค้านำเข้าโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายน้องบอลบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย